มันยังน้อยบัด
โอ้ยออกแล้วอู้อู้อู้
มันยังน้อยบัดมันยังน้อยบัด
อู้หึยัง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 
จาก
ยังยัง
จาก
โอ้โหสองไปโอ้ปาด สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามายกย่อยกสะดุ้งอยู่หมายแม่น้ำซีคือเก่าครับ ตรงนี้เขาเอิ่น เอิ่นท่าหยัง
สันเจ้าปูหมายท่าเรือ
อืม บ่แน่ใจบ่ บ่แน่ใจว่าอำเภออิหยังนะพี่น้อง เดี๋ยวเราจั่งมาลุ้นกันเนาะครับว่ามื้อนี้เราสิหมานบ่เนาะ
ไม่เชียงขวัญมัน
อืม
ไม่เชียงขวัญ
เชียงขวัญนั่นล่ะครับเนาะอำเภอเชียงขวัญนั่นล่ะ
ติดติดกับพับผ้า เชียงขวัญ
หึหึว้าว โอ้ยออกซ้ำพี่น้อง
ท่านเฉย มันอยู่เทิงๆผุนน้องเลยว่าท่าน
เอาออกได้เสย
ยกหน่วยนาดเกินไปซะแล้ว
ยก โอ้ วิดนิดเดียว
ว่าเป็นหยังมันมาเรื่อยๆแล้วมองนี่นะ มันมาเรื่อยๆมองนี่นะ เขายังเขาได้ซื้อไหม ว่ามีเงินปานนั้นเด้ ปั๊บ
เอา แม่นหยัง
ยังอยู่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 ยัง
ใส่ ใส่ โอ้ปาด จักโตนั่นห้าโต
มันยกนิ่มๆมันก็อยู่นิ่มๆ
ห้าโตพี่น้อง
ออกตัวหนึ่ง กูมีตัวงามๆคือบ่ใครแน่
อืม เนี่ยตัวงามๆเลยอ่ะ
มีแต่ปลากลุ่ม
นี่ปะ
คือบ่ติ่งบ่ดาวบ่นี่
เฮ้ยนั่นเด้พี่น้อง นั่นเด้นั่นเด้ สามสาม มันแต่ปลากลุ่มเลยมื้อนี้
ปลาสร้อยตัวหนึ่ง
ปลาสร้อยตัวหนึ่ง
ใครโยนบ่โดดออก เออยกค่อยๆมันก็ดีจั่งซี้แหล้วมันบ่โดดบ่ดาวเลย ใส่พอดีขาย แต่บ่เอาดอก
ลุ้นกันต่อครับ
โอ๊ย
โอ้โห ออกเลยอะ
นี่หยังคือไปไปโคกอีรวยพุ่นแท้
โอ้ย ออกเลยตัวบักใหญ่ออกเลยครับ ตัวใหญ่ๆออกเลย โอ้แต่เสียดายแท้
สอยไง
เออ ลุ้นลุ้นลุ้นครับ อ่า อีเป้งหน่อยสองตัว เอาอยู่บ่
มันเป็นไงมากซะ น้ำแห้ง
เดี๋ยวขึ้นไปอีก อ่า ตัวหนึ่งครับ
ว่ามัน จักอยู่ไส
นั่นเด้
เอา ปลากุม อือฮึนี่แม่นแล้ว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 นี่
อือฮึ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  ฮึฮึ
แม่นแล้วนี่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 แม่น
ฮึ จักโตจักโตโอ้ปลาขาวนาปลาขาวนาตัวบักใหญ่เลยครับกับปลาสร้อย
อืมขาวหน้าใครออกอันเนี้ยอายไอเป็นหยังล่ะ
ใส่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 
จักแล้วมันคือเป็นดึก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 
ใส่ โอ้โหสอง
ดี เป็นดึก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 เลย
สามตัวก็ตนอ๋อพี่น้องปลาสร้อย
เอาปลากุมคือยังปลากุมไข่แท้
ไข่อยู่บ่
อุ้ยปลากุมไข่
ปลากุมไข่แต่ว่าปลาสร้อยบ่ไข่
อืมตัวนี้บ่ไข่อืมเป็นจั่งซั้นอันนี้ปลาหินตัวนี้
นี่ปลาหินครับนี่ปลาหินนี่แนวมักกินนะ
ตันจุลูแมวมันมักปลาหยังวะอีอ้วนก็กินเดะนี่นางอ้วนก็มัก
ว้าว
โอ๊ย โอ๊ย
ว้าวโอ้ยออก
โดดใส่กล้องหมด
ออกสองตัวเลยอะเนี่ยตัวใหญ่
ผู้หนึ่งก็ลงหลุมเนาะ ยกบ่ทันปลา โอ้แต่อยากหัว แต่อยากหัวเนาะยกบ่ทันปลาปีนออกวึบวึบวึบถอยหลังเกินไป
หึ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 ยัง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 
จัก
ยังยัง
จัก
จ้า
ปลาหยังบุ
ไปยังตัวใหญ่อยู่ดิ
อีไทย
ปลายี่ไทยครับโอ้ยผมว่ามันปลาหยังเลียนอ่องสะดุ้งอยู่
อีไทยไข่หรือเปล่า
ไข่บ่
อุ๊ยบ่แม่นไข่ติคือท้องเพเพจั่งซี้
แม่นบ่ บ่แม่นเลากินตะไคร่น้ำบ่
บ่แม่นไข่
อ้อ ประกาศหยังน้อ
แรงเลยนั่นอิหยังน้อบาดอิหยังน้อบาดนี่อิหยังน้อบาด
อิหยัง เอาเอาเอาโอ้ยออกแล้ว
อิหยังน้อบาดนี่แม่นหยังน้อบาดนี่ แม่นหยังน้อบาดนี่
โอ้ย ออกแล้วอู้อู้อู้
แม่นหยังน้อบาดนี่แม่นหยังน้อบาดนี่
อู้ ปาดพี่น้อง
ตำขาสะดุ้งอย่างรุนแรงก็ยังว่า
ปาด หกตัว อื้อ มีแต่ปลาสร้อยเลยอะ ปาด ปลาสร้อยตัวงามเลยครับ เอา อยู่ถูกหม้องแล้ว อยู่ถูกหม้องแล้ว คือคือ
มันตำขาสะดุ้งเด้มันเป็นฝูงเลย
โอ้ เพิ่นประกาศหยังน้อครับ ผู้ใหญ่บ้าน หึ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 
โอ๊ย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 อิหยังล่ะอิหยังล่ะ
หึหึเอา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 มีหยัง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 โอ้ ปลาขาวนา ปลาขาวนากับปลาหยังนั่นปลาสร้อยไข่
สร้อย จั่งว่าคือจั่งสร้อยไข่
ปาด
คือจั่งสร้อยไข่
โถ อั่น ขี้โพเฮ็ดอ้อหออยู่
เออคือจั่งไข่นี่ข้าวนาก็สิบ่ไข่ติข้าวนาก็ไข่
ข้าวนาก็ไข่
เอ้าปลาปลาสร้อยคืออ้วนแท้
ปลาสร้อยไข่อยู่บ่
จั่งว่ามันอ้วนอยากเอาไปปิ้งกินอยู่เดะโอโพเอเพแหมตัวใดโอโพเอเพสิไปปิ้งกินบ่ล่ะอยากกินไข่ปลาสร้อยอีเหลอ
อื้อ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 โอ้สองตัวครับ
ห่วย
สองตัว ว่าแม่นบ่มีปลา
อืมปลากลุ่มหยังมาจ่อยอะเพียงจั่งซี้สูคือบ่เอามา
เอาแหม หึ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 หยุดแล้ว หยุดแล้ว งึกงึกงักงัก นั่น
ว่ามันปลาตอง
อืม ว่าแม่นปลาตองใหญ่ ตีงแรงคักตัวน้อยน้อยก็ได้
อีสัส
หึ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 
ตัวเดียวนะ โอ๊ะ
หือ
ปื๊ ดออกได้เสย
ออกไปซ้ำ
เงิดอยู่ดอก เงิดอยู่ดอก
เหลือแต่เลียนไฟตัวเดียว
ป๊า มันออกได้ไงวะสร้อยตัวเนี้ย
หึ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 แม่นหยัง
มันหยังคือหนักตึงๆมันหยังล่ะมันหยังล่ะมันหยังล่ะ
ไส
โอ้
โอ้ ปลาแปบตัวหนึ่ง
มันตำขาตึกๆๆๆซั้น
เว้าไป นักอึ้งตึ้งบ่เพิ่นว่า
มันตำขา ว่าจะเป็นฝูง
หึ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 โอ้
โอ๊ย
ออกไปซ้ำ
เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น
ออกไปตัวหนึ่ง
โอ๊ย
อืม เหลือปลากุ่มกับปลาแปบตัวหนึ่ง
ปลาสร้อยตัวนี้มันคือคักแท้หนิ ปลาสร้อยตัวนี้คักแท้เดะ เอายากเนาะปลาสร้อยเนาะ อิหยังอะ ปลาอิหยัง ไสล่ะ ไสล่ะ
ไส
ไสล่ะ
นั่นนั่นพี่น้อง ปาด สองตัว สองตัวงามๆเลย
ไข่บ่นี่
ไข่อยู่บ่คือเป็นตึงๆ
จากคือเป็นอึกกึอึกกึคือโพเอเพ อุ๊ย ไข่หรือเปล่า
แม่นบ่
เป็นโอโพเอเพ
มันกินตะไคร่น้ำหลาย
จากสิไปปิ้งอยู่แลงนี้ล่ะสิให้รู้ พู้นน่ะมันโอโพเอเพ อุ๊ย ไข่ล่ะนี่เบิ่งแหน่แป๊ดออกมา อุ๊ย ฝนสิตกเดะนี่ปลาสร้อยไข่ แต่ว่าปลากุ่มบ่ไข่ว่ะ
หึ ปลาลิ้นไฟ
Rain แม่นหยังล่ะอยู่ในสะดุ้ง
มีบ่ นั่น ปลากุ่ม ปลากุ่มอยู่ในสะดุ้ง
สิบ่เหี่ยซะบ่นั่น
ได้บ่น้อ
อืม
ผลงานมื้อนี้ครับ ตึกจนฮอดค่ำเลยพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่ง ได้พอโลเรา โอ้ โอ้ เปิดยากแท้ โอ้ ได้โลกว่าอยู่ครับ มีแต่ตัวงามๆพี่น้อง ปลาสองเส้นหางสามเส้นเด้นี่ เอ้า เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยว อั่น ผม อั่น สิมายก อั่น ยอยกสะดุ้งให้เบิ่งใหม่ดอกเนาะครับ นี่ไปละครับ สวัสดีครับ ได้ปลาหลายอยู่ครับมื้อนี้หมานอยู่ พ้อกันคลิปหน้าครับ